ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
กับผมพัชรพันธ์ศรีจันทร์งามครับ
เส อ่า
นิสิตชั้นปีที่สามวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
อ่าฮะ
การสั่งสมบุญนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผมอยากทราบว่าการสั่งสมบุญเนี่ยมันคือเหมือนบุญเป็นปริมาณนะครับมันสามารถสั่งสมแล้ว เหมือนธนาคารนะครับเก็บไว้แล้วเอาไปใช้ชาติอื่นได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อ
อันคำถามที่หนึ่งนะครับ
อ่าอ่า อ่าได้ได้ อ่าไปดูพระสูตร เราเราให้ใครตอบดีโยม เราให้ผู้เจ้าตอบดีไหม
ครับตามนั้นครับ
อ่าเพราะหลักการคือเราจะฟังแต่คำผู้เจ้าถูกต้องไหม บุญเนี่ย สั่งสมได้เหมือนกันนะ แต่ใครเนี่ย ตั้งเจตนาสั่งสมแบบนั้นเนี่ย นะ จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นะ และการสั่งสมเนี่ยมันจะมีแง่มุมเรื่องทานเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังทำหนังสือเรื่องทานออกมา ว่าตกลงทานเนี่ยให้ยังไงกันแน่นะ ทานจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามต้องให้โดยศรัทธาก่อนอันดับแรก ให้โดยความเคารพด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่พึงมาถึงเราให้นะจะมีพระสูตรอีกเยอะมากนะในแง่มุมเดี๋ยวค่อยๆรู้ไป ทีนี้ ในเรื่องการสั่งสมเนี่ยผู้เจ้าบอกเลยบอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้เนี่ยให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ พวกนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เขาจะไม่ได้อานิสงส์ใหญ่คือการเป็นอริยบุคคลเขาจะไม่ได้ แต่เขาจะได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดา นะเป็นเทวดาชั้นต่ำสุดเลยนะพวกหวังอย่างเนี้ย คือจาตุมหาราชิกะ และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเรียกว่าเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เทวดาตายแล้วไปเป็นอะไรผู้เจ้าบอก เทวดาตายแล้ว เหลือกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพีทั้งโลก ผู้เจ้าเล็บเขี่ยเศษดินมานิดนึงเนี่ยถามสาวกดินเศษดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยเทวดาตายแล้วเหลือมาเป็นเทวดาอีกเหลือแค่เนี้ย ที่เหลือไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโยมปรารถนาเทวดาโยมปรารถนานรกไปด้วยในตัวหลังจากตายจากเทวดาแล้ว นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยมาบอกกัน โดยพุทธวจนะเห็นนะการรู้พุทธวจนะมีประโยชน์มากโยมจะไม่ไปหวังลมๆแรงๆไปเป็นเทวดาดีไหมดีแต่ตายแล้วไปนรกด้วยไหมด้วย ผู้เจ้าบอกเนี่ยพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย อาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาในชั้นดาวดึงส์แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวันเท้าเธออิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ แต่เมื่อตายแล้วเป็นยังไงเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและวิสัยแห่งเปรต ไปนรกหมดนะ นรกถาวรไม่มี นะก็จริง แต่นรกลงไปแล้วอยู่นาน นานขนาดไหนภิกขุถามผู้เจ้าผู้เจ้าบอกโอ้โหนับจำนวนปีไม่ไหว ภิกขุก็ถามพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าพออุปมาได้ อุปมายังไงผู้เจ้าบอกเกวียนยี่สิบเล่มเกวียนเนี่ยใช้คำว่ายี่สิบขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดเมล็ดงากันนิดนึงนะ ทุกหนึ่งแสนปีบุรุษหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกแสนปีจนหมดยี่สิบเล่มเกวียนนั่นแหละประมาณอายุนรกที่ตื้นที่สุด นะ อีกยี่สิบเท่ายี่สิบเท่ายี่สิบเท่าจนถึงปัทุมนรก นี่ประมาณอายุของนรก แล้วโยมจะไปเที่ยวนรกกันทำอะไร ใช่ป่ะอ่า เพราะนั้นการวางจิตในการให้ทานนี่พวกหวังผลนะสั่งสมมากๆนะมันจะได้อย่างนี้ บางคนคิดว่าให้ทานเป็นการดีบางคนคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย บางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรบางคนทำตามฤาษีบางคนคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ คิดทั้งหมดแบบเนี้ย ยังไม่ได้อริยบุคคลเลย ได้แค่ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆและตายแล้วก็ไปนรกต่อ นะ ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทาน ที่จะได้ทั้งเทวดาและอริยบุคคลคือ การให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต นะ บทพจนะอย่างนี้โดยอรรถะคืออะไร ต้องไปค้นพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งจะอธิบายตรงนี้ ว่าการให้ทานแบบโสดาบันคืออะไร การเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนก็เป็นโสดาบันได้ ด้วยการให้ทานวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ มองมาที่ใจตัวเองพอว่าเราจะละความตระหนี่เท่านั้น นะอ่า ผลคือจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวนังและสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่จากพรหมกายิกาแล้วจะไปเป็นอนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่ทางง่ายๆเลย โยมจะให้ทานกับสุนัขกับคนทุศีลคนมีศีลอริยบุคคลก็ตามดูจิตตัวเองละความตระหนี่เสียสละสละละออกอย่างนี้ ได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ไปเป็นอริยบุคคลด้วย มีไหมคำถามที่สองเมื่อกี้บอกคำถามแรก
ครับมีครับ เอ่อผมเรียนการศึกษาบัณฑิตนะครับก็เลยสังเกตเรื่องการสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียนนะครับ
อือฮึ
ครับทีนี้ครับเรื่องพุทธประวัตินะครับ
อ่าฮะ
จะมีฉากแรกก็คือการที่พระพุทธเจ้าขอพูดเป็นภาษาธรรมดาคือพระพุทธเจ้าคลอดออกมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าวเนี่ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ
อ๋อก็ต้องไปดูว่ามีในพุทธวจนะหรือไม่นะใช่ไหม อ่ะมีไหม
อย่างนี้ก็แสดงว่าคนอื่นเป็นคนพูดเหรอครับ
ใช่ ก็ในนี้มีคำพูดใหม่ต้องเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกอะ ใช่ไหมสแกนด้วยคอมพิวเตอร์แล้วออกมาเจ็ดสิบ สามสิบอะคำพุทธเจ้าสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะนั้นพุทธเจ้าคลอดออกมาเดินเจ็ดเก้ามีไหมมี นะมีจริง แต่ไม่มีเรื่องดอกบัวรองรับเราเห็นภาพวาดไหมพุทธเจ้าเดินมามีดอกบัวรองรับเท้าใช่ไหม ไม่มีพุทธเจ้าบอกเลยว่าเนี่ยอ่ะลองดูเจอไหม อ่ะ นะ พระองค์เดินมาเจ็ดเก้าเนี่ยแต่เท้าของท่านเนี่ยสัมผัสพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ เห็นนะ อ่ามีเศวตฉัตรเนี่ยกางกั้นเทวดารับก่อนมนุษย์รับทีหลัง นะมีท่อน้ำเย็นท่อน้ำร้อนอันเป็นทิพย์เนี่ยมานะ พระเจ้าเป็นมหาบุรุษ นะเป็นบุรุษที่เลิศ นานๆจะเกิดที อัศจรรย์กว่านี้ยังมีเยอะมาก ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอมีพระพักตร์ทางทิศเหนือก้าวไปเจ็ดก้าวมีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบน นะ เหลียวดูทิศทั้งหลายและกล่าวอาสภิวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศในโลกอย่างนี้ นะ เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญประเสริฐที่สุดแห่งโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี โพธิสัตว์เนี่ยเป็นยังไง นะ มีสติตายจากชั้นดุสิต มีสติก้าวลงสู่ครรภ์มีสติอยู่ในครรภ์มีสติออกมาจากครรภ์ เป็นสัตว์ผู้เดียวที่มีสติตลอดตั้งแต่ตายยันอยู่ในครรภ์แล้วก็คลอดออกมา หนึ่งเดียวในโลกที่พระเจ้าบอกทำได้อย่างนี้ เรื่องการเดินไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าใครดู Discovery นะพวกชีวิตสัตว์เนี่ย วัวควายเนี่ยมันอพยพฝูงมันไปเนี่ยมันคลอดลูกระหว่างอพยพเนี่ยลูกออกมาปุ๊บวิ่งตามกินนมแม่ได้เลย อย่าว่าแต่เจ็ดเก้าเลยเป็นร้อยเก้ามันยังไปได้เลยใช่ไหม นี่คือความอัศจรรย์และพระเจ้าบอกว่า โพธิสัตว์เนี่ย มารดาโพธิสัตว์จะตั้งท้องนานกว่าผู้หญิงปกติจะตั้งท้องนานสิบเดือนเต็ม ร่างกายจะสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม ดังนั้นความอัศจรรย์เรื่องนี้มีอีกเยอะ นะแต่พระเจ้าบอกไม่ต้องไปสนใจ เรื่องพวกนี้นะไม่ต้องสนใจเพราะแก้แก่เจ็บตายไม่ได้ต้องสนใจอริยสัจสี่ เข้าใจไหมว่าทุกอย่างไม่เที่ยงมีการเกิดการดับและทุกอย่างต้องชี้มาที่พุทธวจนะ เห็นไหมว่าพุทธเจ้าพูดจริงหรือเปล่า นี่ อย่างโยมเคยเห็นเนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยตามรูปปั้นทั้งหมดเลยมีผมไม่มีผม
มีหลายแบบมากครับ
มีผมหลายแบบมากเลยใช่ไหม อ่า แต่จริงๆพุทธเจ้าเราเนี่ยสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหลายเขาเรียกพุทธเจ้าเราว่าอะไร รู้ไหม สมณะหัวโล้น เคยรู้บ้างไหมว่าผู้เจ้าเราเนี่ยปลงผมด้วย เพราะเราไม่ศึกษาเลยมันอยู่แต่ในตำราอย่างนี้ไม่เคยมีใครมาอ่านใช่ไหม อ่า พอมาอ่านเข้าอ้าวผู้เจ้าเราไม่มีผมแล้วทำไมผู้ทู รูปปั้นพระพุทธรูปมีผมหมดเลยอ่ะมีเปลวมีอะไรไม่รู้ใส่ประดิษฐ์ประดอยศีรษะผู้เจ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม จิตรกรเนี่ย นะไม่เคยเรียนรู้เลยเขาวาดผู้เจ้าไงก็วาดตามกันไปเคยรู้ไหมว่าผู้เจ้าเนี่ยไม่มีผม เห็นไหมภารทวาชะเรียกผู้เจ้าว่าไงหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อยเขาเรียกผู้เจ้าเราถ่อย ผู้เจ้าเราสวนกลับไปไง ภารทวาชะเธอรู้ไหมคุณธรรมอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถ่อยตอบไม่ได้ ใช่ไหมผู้เจ้าก็บัญญัติคนถ่อยด้วยอาการต่างๆเห็นนะอ่า พวกคนที่ชอบขโมยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พวกนี้นี่ผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยคนถ่อยนะ <coughs> อ่ามีคำถามต่อไหม
อ่ะครับอีกคำถามสุดท้ายนะครับคือ
อือฮึ
สมมุติว่าถ้าผมบวชเนี่ย แล้วถ้าบวชอยู่แถววัดแถวบ้านผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย จะต้องมีโยมนิมนต์ผมไปรดน้ำมนต์อย่างแน่นอน
อือฮึ
ซึ่งผมเคยลองแบบเนี้ยแล้วคือมันไม่สามารถไปหักกับโยมได้เลยว่าอาตมาจะไม่รับนิมนต์โยมอาตมาจะไม่รดน้ำมนต์อาตมาจะไม่เจิมบ้าน แบบเนี้ยครับ
ทำได้ จริงทำได้
คือมันทำให้โยมเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเรา
อ๋อเพราะเราอธิบายเขาไม่เป็นน่ะสิถ้าโยมอธิบายเขาเป็นตอนเป็นพระอธิบายเป็นเนี่ยเราจะทำได้ เราเนี่ยเป็นสมณะสักยะปุตติยะเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ต้องถ่ายทอดคำศาสดาเพื่อล้างมิจฉาทิฏฐิของเขา ถ้าผู้เจ้าไป เอื้อตามฆราวาสหมดแล้วผู้เจ้าจะประกาศธรรมะได้ยังไงใช่ไหม ถ้าเราเป็นพระเป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าไปเอนตามโยมหมดเลยแล้วท่านมาเป็นสมณะทำอะไรอ่ะใช่ไหมอย่างนี้โยมให้ทำเดรัจฉานวิชาเราก็ทำใช่ไหม เพราะเราต้องเกรงใจพระพุทธเจ้ามาอันดับแรกเรียกว่ามีหิริความละอายและโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อพระศาสดา มาเป็นอันดับหนึ่ง โยมต้องสอนเราต้องสอนเขาว่าการรดน้ำมนต์เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีนะโยมนะอ่า น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเชื่อว่าไล่มนต์ใส่น้ำแล้วน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำให้สัตว์เนี่ยมีสุขทุกข์ดีเลวได้ สมณะโคตมะไม่มีความเห็นเช่นนั้น ปฏิเสธถึงสิบสามพระสูตรนะและบอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นการเป็นโสดาบันบุคคลและอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง พระสูตรนี้ใครก็คัดง้างไม่ได้ผู้เจ้าบอกห้ามคัดง้างนะ นั้นเราสอนเขาได้โยม เราต้องต้องช่วยเขาให้พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับนรก เรามาโปรดสัตว์นะไม่ใช่ให้สัตว์โปรดเรานะ ใช่ป่ะ เรากำลังถูกใครล้างความเห็นแหละ เราเป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าถ้าผู้เจ้าส่งพระอรหันต์ไปกระจายศาสนาแล้วพระอรหันต์ไปบูชาไฟหมดเลยตายเลยหมดท่าเลยใช่ไหม อืมความเห็นต้องมั่นคงแล้วต้องปึกแล้วโสดาบันเนี่ยไม่มีใครล้างความเห็นโสดาบันได้จริงไหม เออเราเป็นพระแต่งเครื่องแบบลูกศิษย์ผู้เจ้าโดนเขาล้างความเห็นเฉยเลยจบเลย ใช่ไหม อาตมาเดินบิณฑบาตเห็นพระวัดข้างๆเนี่ยจุดธูปไปบูชาพระภูมิพระพรหมอะไรหมดท่าเลยตายแล้วพระเปลี่ยนสรณะใช่ไหม อย่างเงี้ยมันมีเยอะเลยโยม นะความไม่อย่างลงมั่นเข้าใจไหม เพราะนั้นเปลี่ยนได้เนาะเพราะพระเจ้าเนี่ยให้ ปฏิเสธได้นะ เช่นเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยโยมให้เหล้าอาตมาโยมอาตมาต้องปฏิเสธไหม ต้องปฏิเสธใช่ไหมเพราะพระเจ้าห้ามอ่ะห้ามภิกขุกินเหล้าอ่ะใช่ไหม แต่เวลาโยมให้เงินทอง อาตมาต้องปฏิเสธไหม ก็ต้องปฏิเสธด้วยเพราะพระเจ้าห้ามรับเงินทองด้วย แต่พระเมื่อไม่รักษาก็รับไง แต่เวลาเหล้าบอกปฏิเสธแต่เวลาเงินทองบอกรับซึ่งมีอาบัติเท่ากันคือปาจิตตี เห็นไหมเราเลือกปฏิบัตินะเราเลือกทำอ่ะเออพระเจ้าบอกนี้เราไม่เอาบอกนี้เราเอาอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งที่ห้ามทั้งคู่ ดังนั้นเราจึงต้องมาชี้ชัดว่าเอ๊ะพระเจ้าพูดอะไรแน่แล้วทำตามท่าน พอเข้าใจไหมหลักการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะนี่แหละพุทธวจนะเป็นอย่างนี้คำที่ออกจากปากศาสดาโดยตรง นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน นะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ